แก้วน้ำที่มีน้ำแข็งเมื่อเราเติมน้ำลงไป ทำไมน้ำแข็งถึงลอยน้ำได้ หรือแม้กระทั่งภาพของภูเขาน้ำแข็งที่มีน้ำหนักเป็นล้านตัน แต่กลับสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมล่ะคะ ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่าปกติของแข็งก็มักจะจมลงในของเหลว ซึ่งถ้าเราลองเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ย เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ แค่เราโยนก้อนหินที่ไม่ต้องมีน้ำหนักถึง 1 กิโลกรัม ลงไปในน้ำ มันก็จะจมลงไปทันที แต่ทำไมน้ำแข็งถึงเป็นข้อยกเว้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆอย่างแน่นอนค่ะ แต่มันคือหลักการเคมีที่อาจช่วยให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตรอดกลับมาได้ จะเป็นยังไงไปดูกันที่สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะ จากภาพเพื่อนๆนึกถึงเรื่องอะไรกันคะ ทุกคนคงจะมีคำตอบกันแล้วนะคะ ค่ะ จากภาพเป็นภาพของเรือสำราญ และมีตัวละครที่ชื่อว่าแจ็คกับโรส ก็ทำให้เรานึกถึงเรื่องไททานิกนั่นเองค่ะ หนึ่งในอุบัติเหตุที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ คือ เรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เรือจมลงเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2455 แล้วอยู่ๆภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันลอยขึ้นมาได้ยังไง ทุกคนสงสัยกันไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะพันธะไฮโดรเจน ที่มันทำให้โมเลกุลของน้ำแข็งเรียงชิดติดกัน และมีช่องว่างระหว่างโมเลกุลเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้น้ำแข็งมีความหนาแน่นลดลง และทำให้น้ำแข็งมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ เราอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าน้ำแข็งจมน้ำโลกของเราจะเป็นยังไง แน่นอนค่ะว่าโลกของเราก็จะไม่เหมือนเดิม แผ่นน้ำแข็งขั้วโลกจะจมหายไป และอาจไม่มีสัตว์น้ำมีชีวิตรอดในหน้าหนาวก็ได้ค่ะ ต่อไปในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลาย เนื่องมาจากภาวะโลกร้อน ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น หลายคนคงคิดว่าน้ำแข็งละลายแล้วจะทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทันที แต่จริงๆแล้วน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในทะเล เช่นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยค่ะ จะไม่ได้ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมากนัก แต่สิ่งที่อันตรายก็คือ น้ำแข็งบนแผ่นดินละลายลงสู่ทะเลต่างหากค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะพันธะไฮโดรเจนในน้ำ มันทำให้โมเลกุลของน้ำเรียงตัวกันเป็นโครงสร้างเปิด เมื่อแข็งตัวจึงทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลว และนี่คือเหตุผลที่น้ำแข็งลอยน้ำได้ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า เคมีอยู่รอบตัวเราเสมอ แม้แต่ในก้อนน้ำแข็งที่ดูธรรมดา แต่มันคือหลักการที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตรอด และกำลังเปลี่ยนแปลงโลกในอนาคตได้ บางครั้งสิ่งที่ดูเล็กๆ อาจสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ